อน ช่องที่ไปอยู่กับเรานะเพื่อน อันนี้มารีวิว เลคเชอร์ธีมต่างๆกันนะคะ ทำให้กี่ธีมอะเนาะแต่ว่า ลองดูกันเลย แล้วก็เพื่อนๆแล้วก็ทารามดูมาดูนะ แล้วก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด กระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ นี่ มันทีหน้าเลย นี่แนวอวกาศนิดนึงนะเพื่อนๆนี่ นี่ธีมสีเขียวนะ เพื่อนๆน่ารักไหมล่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้กันเยอะๆนะคะ นี่ธีมสีชมพู นี่สีเหลือง อย่าให้ทำธีมอะไร ช่วยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ ว่างเปล่า <laughs> อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แต่ดูเพื่อนเป็นกำลังใจดูเพื่อนสายได้ยังไงคือ ช่องนอนนี่ค่ะ แล้วก็ช่องของฟ้า เดี๋ยวแบรนด์ที่พี่ทำอะค่ะ นี่ น่ารักไหมเอ่ย หนูดูเนาะ เดี๋ยว ตอนเย็นพี่อ้อจะทำกันบ้านต่อนะ ทำคลิปอะไรก็อย่าให้คลิปอะไรมาคอมเมนต์บอกกันเยอะๆนะ นี่ น่ารักไหมเอ่ยครูวิงนี่อย่าลืมดูผลงานของหนูนะ นี่ เดี๋ยวตีต่อไปทำธีมสีฟ้ากันค่ะเพื่อนพี่อ้อคิดออกแล้วค่ะทำธีม สีฟ้า เดี๋ยวยังไม่ได้เขียน หัวข้อให้ดูเนาะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ ดีเบื่อแต่เนี่ย ทำในวิชาวิทยาศาสตร์นะเดี๋ยวไม่ได้ทำโดยวิชา อุปกรณ์อธิบายให้ไปแล้วเนาะให้แค่ต่างๆให้แล้วเนาะ ดีไม่เอ่ยแต่ว่า นี่ดูตีสีเหลืองก่อนนี่ น่ารักไหมเอ่ย เนี่ยพี่ว่าเป็นตัวพี่เองนะ เดี๋ยวตอนพี่จบม.6 พี่ได้เปลี่ยนสีผมเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะ เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะ นี่ให้ดู ตัวเขียนพี่ด้วยเลยนี่ เยอะไปเลย นี่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามรับชมด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมดูนะ และเพื่อนๆกันทารามก็เพื่อนที่เคยเรียนหมายผมหนูดูนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ติดตามชม และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะ ไปแล้วนะ